สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมจะพาไปดูในเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างมีความสงสัยมานานตั้งแต่การปะทะกันแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่าทหารเขมรเนี่ยในช่วงระยะเวลา 5-10 ปีที่ผ่านมาเขมรได้มีการฝึกทหารกับใครอย่างไรบ้างก่อนหน้านี้เราจะพอทราบข้อมูลว่าเขมรเนี่ยได้เคยไปฝึกทหารที่อินโดนีเซียโอ้โหเป็นข่าวที่ดังมากๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าทหารเขมรเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นกุ้ยน่าจะไปฝึกในเรื่องของวินัยไปฝึกเรื่องของระเบียบไปฝึกเรื่องของการรบแต่ปรากฏว่านะครับทหารเขมรก็ไปทำวีรกรรมเอาไว้ก็คือไม่เชื่อครูฝึกบ้างไม่มีความเป็นวินัย ดีแต่ร้องรำทำเพลงไม่มีการเข้าฝึกใดๆเลยทำให้ครูฝึกของชาวอินโดนีเซียนะครับเอือมระอาทั้งที่เขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยฝึกให้กับเหล่าทหารเขมรนั้นได้มีทั้งพลังมีทั้งกองทัพที่ดีเรียนรู้การรบได้เป็นอย่างดีด้วยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องถูกไล่กลับมาโดยทหารชาวอินโดนีเซียเนี่ยไม่สามารถที่จะฝึกได้ เขาก็ไม่คงไม่สนใจแหละครับเพราะว่ามาฝึกก็น่าจะเป็นความร่วมมือแล้วก็อาจจะได้ฝึกฟรีด้วยซ้ำไปนะครับแต่เขาก็ต้องส่งกลับเนื่องจากความไม่มีวินัยความกักขะสกปรกของทางทหารเขมรทุกอย่างเขาก็เลยต้องไล่เป็นการไล่กลับเลยทันทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขมรได้ไปฝึกกับใครอะไรที่ไหนมาบ้างเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันนะครับในความร่วมมือทางทหารแล้วก็หลักสูตรการศึกษาของทหารกัมพูชาในต่างประเทศนะครับมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลากหลายในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยสามารถสรุปนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับฟังเป็นข้อมูลได้ดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับการฝึกซ้อมทางทหารร่วม Golden Dragon นะครับการฝึกซ้อมนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยเริ่มต้นครั้งแรกในปี 2016 นะครับโดยเป็นการฝึกขนาดเล็กในช่วงปี 2019 แล้วก็ 2023 การฝึกได้ขยายขนาดขึ้นอย่างมากนะครับมีการเพิ่มกำลังพลแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซับซ้อนขึ้นเห็นไหมฮะจนถึง 2023 นะครับการฝึกในครั้งล่าสุดนะครับจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม 2023 แต่ 2024 หายไปและมีการใช้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยรวมถึงหุ่นสุนัขติดปีนนะครับก็คือมันสามารถปีนป่ายได้นั่นเองผมว่าเคยเห็นภาพเหล่านี้ออกมาในช่วง 2023 เช่นเดียวกันนะแต่ว่าหลังจากนั้นคือจริงๆการฝึกการรบนะครับไม่ว่าจะเป็นของชาติใดๆก็ตามเหมือนอย่างของไทยเนี่ย ของเราจะเป็นคอบบักโกรนะครับที่เราเคยได้ยินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการฝึกอยู่ทุกปีนะไม่เคยมีขาดการฝึกเลยนะครับการที่ทหารเขมรมีการขาดช่วงการฝึกมันก็ทำให้เกิดไม่มีความชำนาญในการรบนั่นเองนะอันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับทหารเขมรเองนะแต่ทหารไทยเราเนี่ยเข้าทางเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับ2การฝึกอบรมบุคลากรแล้วก็การสนับสนุนด้านอาวุธนะครับความร่วมมือด้านนี้มีมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องมานานนับ10ปีนะครับตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2025 โดยจีนได้ส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับให้กับกัมพูชาหลายๆครั้งรวมถึงการบริจาครถถังแล้วก็รถหุ้มเกราะในช่วงปี 2019 ถึง 2020 นะครับ การให้อาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็พวกรถถังยานเกราะอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่ตกรุ่นแล้วแล้วก็จีนเขาไม่ได้ใช้แล้วก็ให้ทางเขมรมันใช้ต่อไปนะครับเหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งตอนที่เขาทำสงครามกับเราเนี่ยมีการปะทะกันนะครับปรากฏว่ามันเคยเอา รถจรวดนะครับน่าจะประมาณ20ลำกล้องผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแล้วก็จะเอามายิงไทยแต่ปรากฏว่ารถนี้ได้ถูกบริจาคมาโดยจีนนะครับแต่จีนเขากลับไม่ให้รีโมทในการกดหรือว่ารหัสการกดสังหารเนี่ยมาให้ด้วยนะครับมันก็เลยไม่สามารถใช้ได้แฮกก็แฮกไม่เป็นนะครับมันก็เลยไม่สามารถใช้จรวดตัวนั้นเนี่ยมาถล่มไทยได้นะครับเป็นที่น่าสังเวชมากความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐอเมริกาเมื่อสักครู่นี้มีความสัมพันธ์กับทางจีนนะครับการฝึกซ้อมร่วมรบที่เรียกชื่อว่าอังกอร์เซนติเนลนะครับการฝึกซ้อมรบนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2010 นะปี 2017 เนี่ยกัมพูชาได้รับประกาศระงับการฝึกนี้ในเดือนมกราคมซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดความร่วมมือทางการทหารในระดับนี้กับสหรัฐอเมริกาโอ้โหตั้งแต่ 2017 นะครับคือรวมๆคือแค่ 7 ปีเท่านั้นเองจาก 2010 นะโอ้เป็นที่น่าสงสารมากเพราะอะไรอยู่ดีๆทหารตัดงบคือผมเชื่อว่าทหารสหรัฐอเมริกานะครับน่าจะมองเห็นแล้วว่าการฝึกกับทหารเขมรเนี่ยไม่น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรไม่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทหารสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าเขาน่าจะไม่มีองค์ความรู้ใดๆเลยสู้ทหารไทยไม่ได้ทหารไทยมีการ ดำรงชีพในป่านะครับมีการลาดตระเวนมีการฝึกอาวุธมีการฝึกทางน้ำมีการฝึกทางบกบางครั้งมีการฝึกทางอากาศด้วยนะครับมันครบหลักสูตรของทหารที่ควรจะฝึกให้กันและกันนะครับนอกแล้วไทยเนี่ยเองก็ฝึกกับสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ฝึกคอบาโกนะครับจากนานาชาติแล้วด้วยอีกต่างหากนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับของไทยเราเองเนี่ยก็มีการฝึกร่วมกับทหารอินโดนีเซียมาหมาดๆด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขมรเนี่ยก็เลยไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการฝึกทหารเลยแม้แต่นิดเดียวนะความสัมพันธ์ทางทหารกับเวียดนามนะครับเขาก็มีการฝึกกับเวียดนามด้วยนะครับ1ความร่วมมือทางทหารแล้วก็หลักสูตรการอบรมกับเวียดนามเนี่ยได้ดำเนินมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องโดยเฉพาะการฝึกอบรมทหารช่างนะครับซึ่งมีรายงานข่าวว่ามีทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งเนี่ยได้เดินทางเข้าไปฝึกในเวียดนามในช่วงปี 2022 ถึง 2023 แล้วก็สำเร็จการฝึกในเดือนสิงหาคม 2023 ไปฝึกเรื่องการช่างทหารช่างทหารช่างยังไง จะไปซ่อมอะไรจะไปทำอะไรเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้มาจากจีนนะครับแล้วก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องมีการซ่อมบำรุงอะไรแล้วคือเอาง่ายๆนะครับทหารเขมรเนี่ยน่าจะไม่มีกำลังในการซ่อมบำรุงด้วยซ้ำไปก็คือไม่มีงบประมาณแล้วก็ไม่มีอะไหล่นะครับอะไหล่ถ้าจะซ่อมจริงๆก็ต้องสั่งซื้อจากจีนนะครับหรือว่า มีรัสเซียบริจาคให้ไหมหรือว่ามีเกาหลีเหนือบริจาคให้หรือเปล่าเขาก็ต้องมีการสั่งซื้ออะไหล่เหล่านั้นแล้วก็พอซื้อมาก็ซ่อมไม่เป็นก็ต้องจ้างช่างที่เป็นชาตินั้นๆนะครับมาซ่อมให้นะครับเพื่อที่จะสามารถใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขมรมันทำอะไรได้ไม่เป็นเลยนะครับในเรื่องนี้ความสัมพันธ์ทหารกับประเทศออสเตรเลียไม่น่าเชื่อว่ามีในเรื่องของประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับหลักสูตรการฝึกซ้อมแล้วก็การแลกเปลี่ยนความร่วมมือในด้านนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาในภารกิจรักษาสันติภาพก็เหมือนอย่างเราๆนี่แหละคือถ้ามีผู้บุกรุกเข้ามานะครับเขาก็น่าจะได้รับการฝึกในเรื่องนี้มาเป็นการเฉพาะนะมีรายงานการจัดฝึกอบรมภาษาอังกฤษและก็ทักษะอื่นๆให้กับทหารกัมพูชาในปี 2022 ถึง 2024 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจของสหประชาชาติเป็นการฝึกในเรื่องของรักษาสันติภาพเนี่ยเพื่อที่จะนำเอาทหารของเขมรเนี่ยไป ประจำการอยู่ในสหประชาชาติหรือ UN นั่นเองนะครับเพื่อไปช่วยงานให้กับ UN นะความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศรัสเซียนะครับมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้รับทุนการศึกษาแล้วก็สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการทหารของรัสเซียเป็นระยะนะในช่วงปี 2023 มีรายงานข่าวทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งได้จบหลักสูตรทางทหารชั้นสูงจากรัสเซียโดยเชี่ยวชาญในด้านต่างๆเช่นขีปนาวุธและปืนใหญ่นะครับนั้นแสดงว่ารัสเซียเขาก็ต้องบริจาคนะครับหรือไม่มึงก็ต้องซื้อนะครับเขมรเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินซื้อ พวกขีปนาวุธนะครับแล้วก็ปืนใหญ่อันเนี้ยไม่ได้เป็นการศึกษาเรื่องการรบนะแต่ว่าเป็นการศึกษาเรื่องการใช้อาวุธมากกว่านะอันนี้ในมุมมองของผมเพื่อที่จะซื้ออาวุธนั้นมาแล้วก็เอามา อาจจะมารื้อประกอบเพื่อดูว่าเป็นยังไงแล้วก็มาสอนน้องๆต่อไปมากกว่านะครับ ทีนี้ผมก็เลยพยายามหาข้อมูลต่อว่าแล้วหลักสูตรที่มันล้มเหลวในการฝึกของกัมพูชาเนี่ยมันมีการพูดถึงบ้างไหมมันมีรายละเอียดอย่างไรนอกจากข่าวที่เราได้ยินเหตุการณ์สำคัญสำคัญก็มีการฝึกของหน่วยรบพิเศษที่มีรายงานว่าอินโดนีเซียได้ส่งทหารรบพิเศษกัมพูชากลับประเทศก่อนกำหนดหลังจากที่เข้ารับการฝึกเพียงแค่เดือนเดียวจากแผนเดิมที่กำหนดไว้8สัปดาห์นะครับ8สัปดาห์ก็2เดือนนะ สาเหตุนะครับในเรื่องนี้นั่นก็คือว่ามีรายงานว่าทหารกัมพูชาแสดงพฤติกรรมที่อ่อนแอไม่เคารพครูฝึกมีการต่อรองการฝึกแล้วก็พูดจาไม่ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ครูฝึกของอินโดนีเซียรับไม่ได้นั่นเองนะครับความอ่อนแออ่อนเพลียแล้วก็ขาดความอดทนเนี่ยในการฝึกเดินทางไกลทางยุทธวิธีในป่านะครับทหารกัมพูชาสามารถเดินทางไปได้เพียง6กิโลเมตรจากเป้าหมาย14กิโลเมตรก็แสดงอาการอ่อนเพลียแล้วก็หมดแรงจนต้องขอพักซึ่งผิดไปจากมาตรฐานการฝึกที่เข้มงวดของหน่วยรบพิเศษอินโดนีเซียบางแหล่งข่าวนะครับระบุว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างศีลธรรมแล้วก็ภาวะผู้นำของกองทัพกัมพูชานั่นเองการแสดงความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาเนี่ยเขาบอกเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับอินโดนีเซียได้แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนต่อพฤติกรรมของทางทหารกัมพูชาโดยมองว่าเป็นการขาดระเบียบวินัยและไม่ให้ความเคารพต่อการฝึกอย่างที่ควรจะเป็นการตัดสินใจส่งทหารกัมพูชากลับประเทศก่อนกำหนดสะท้อนให้เห็นถึงการที่อินโดนีเซียไม่ยอมรับพฤติกรรมดังกล่าวและมองว่าการฝึกไม่เกิดประโยชน์หากทหารไม่พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองตามวินัยทหารที่เคร่งครัดหลังจากที่ส่งตัวกลับนะครับกัมพูชาได้เริ่มฝึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตนเองหรือที่เรียกว่ากองพันคอมมานโดที่ 911 หรือว่าหน่วยเบเล่แดงป่าหวาย <laughs> หน่วยนี้เนี่ยหน่วยเบเล่แดงป่าหวายเนี่ยก็คือหน่วยเดียวกันกับที่ไทยฝึกนะแต่ไม่รู้ว่ามันเอาเนื้อหาการฝึกมาจากไหนนั่นเองหรือว่าเป็นการรื้อฟื้นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆอ่ะเขมรเคยมาฝึกกับไทยมาก่อนนะครับในสมัยนู้นเมื่อนานมาแล้วนะแต่สุดท้ายเมื่อมีความขัดแย้งกับไทยก็หายไปเลยนะครับน่าจะอยู่ในช่วงยุคของลุงตู่นี่แหละนะครับมีรายงานว่ากัมพูชาได้มีการเลียนแบบเครื่องแบบการพรางหน้าและหมวกเบเล่แดงของหน่วยรบพิเศษของอินโดนีเซียด้วยแม้ว่าจะมีการเลียนแบบแต่การฝึกภายใน ประเทศของกัมพูชาไม่ได้มีความเข้มงวดเท่ากับของอินโดนีเซียและเน้นไปที่กิจกรรมที่ไม่ใช่การรบเสียมากกว่านะครับมุมมองอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเหตุการณ์นี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกัมพูชากับจีนซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จมากกว่าโดยจีนเนี่ยได้ให้การสนับสนุนด้านการฝึกอบรมแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งแตกต่างจากอินโดนีเซียที่เน้นในเรื่องของความเข้มงวดทางด้านวินัยซึ่งทำให้เขมรอาจจะไม่ชอบในเรื่องนี้นะครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมของทหารกัมพูชาในบางครั้งเนี่ยอาจมีส่วนมาจากปัจจัยทางวัฒนธรรมหรือว่าระบบการฝึกในประเทศที่แตกต่างออกไปแต่สำหรับกองทัพอินโดนีเซียแล้วนะครับวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ไม่สามารถประนีประนอมได้เลยด้วยซ้ำไปนะอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนในพฤติกรรมของทหารเขมรนะครับจากเมื่อ 5-10 ปีที่ผ่านมามีการฝึกรบอย่างไรนะครับแล้วก็เขาเน้นย้ำคือทหารทั่วโลกเองเนี่ยมีการเน้นย้ำในเรื่องของระเบียบนะครับและวินัยเชื่อคำสั่งเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ทำภารกิจให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทหารทุกประเทศด้วยซ้ำไปนะครับแต่ปรากฏว่าเขมรกลับไม่ใช่นะครับเป็นทหารที่แตกแถวแตกระเบียบนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้แหละนะครับตามที่ผมได้เล่าไปเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนั้นลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูภายในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและเช่นเดียวกันถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะมีเรื่องราวอื่นๆนำมาฝากกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ